สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะจะมาเล่าเรื่องเชือกผูกคอหมานะคะ จะมาต่อเชือกเนาะพี่น้อง ปกติปลอกคอหมานะคะ ที่ใช้ในการ ชีวิตประจำวันเนาะก็จะเป็นปลอกคอประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีเชือกนะคะ เชือกจูงนี่เชือกจูงเชือกฝึกนะคะ ก็จะประมาณ เมตร20ไม่เกินนี้นะคะ ตามกฎที่โรงเรียนเนาะ แต่ว่า เราอยากจะพาน้องหมาไปเดินแล้วก็จะปล่อยให้ วิ่งไกลๆนะคะ ซึ่งเรายังไม่รู้จักทางอะไรประมาณนี้นะคะ ก็จะปล่อยให้น้องเดินไกลๆ ให้วิ่ง แล้วเวลาเราเล่น อะไรอย่างเงี้ยมันก็จะ ไม่ต้องห่วงเนาะก็เลยจะมาสาธิตวิธีต่อเชือก ทำเชือกนะคะ แบบราคาประหยัดนะคะพี่น้อง ก็มีสายกระเป๋าเก่านะคะ ซึ่งเราจะเอาตะขอตรงนี้นะคะพี่น้อง มันจะเป็นสายกระเป๋าเก่านะคะ แล้วเราก็จะตัดออกนะคะ ก็จะได้ตะขอนะคะพี่น้อง แล้วเราก็มีเชือกนะคะ เชือกที่เราซื้อมานะคะ เอาความยาวตามความถนัดเลยค่ะ ตามความพอใจนะคะ จะเป็นเชือก ธรรมดา วัสดุอุปกรณ์พร้อมแล้วนะคะ เราก็มาดูกันเลยค่ะ จะต่อกันยังไงนะคะ มาชมกันเลยนะคะพี่น้อง 15 เมตรนะคะ เชือก 15 เมตรนะคะ ก็จะเลือกปลายเชือกขึ้นมาเนาะ อันนี้คือ ถ่ายทำโดยไม่ใช้ขากล้องนะคะพี่น้อง ปลายเชือกนะคะ ก็สอดเข้าแบบนี้นะคะ สอดเข้า แบบนี้เนาะ แล้วเราก็ พับ ค่ะ เอาตามความยาวค่ะ ความพอใจนะ แล้วเราก็พันนะคะ พันนะคะ พันนะคะ คราวนี้ทำแค่3 รอบ 2 รอบก็ได้ แล้วก็สอดนะคะ แล้วเราก็ลูดนะคะ แล้วก็ลูดนะคะ ลูดนะคะพี่น้อง ลูดนะคะ เชือกมันก็จะรัดแบบนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ เชือกคล้องคอน้องนะคะที่ยาวถึง15 เมตรนะคะ นี่นะคะ ทำแบบง่ายๆค่ะ หรือจะทำหลายๆรอบก็ได้นะคะ3รอบนี่มันน้อยไปเนาะ โอเคค่ะ ยาวมากเลยนะคะ15 เมตรนะคะเหมือนเดิมนะคะสอดเข้าไปนะคะ เราจะทำเยอะหน่อยนะคะ เราจะทำสี่ห้าชั้นนะคะ 4-5 ม้วนเนาะ เพราะ3มันดูไอ้นั่นไป เอ้าก็ได้3อีกคือเก่าได้4คือเก่า ไม่เป็นไร ไม่เป็นไรค่ะเดี๋ยว เราก็ค่อยๆดึงนะคะ ก็ดึงขึ้นไปนะ ก็ค่อยๆดึงนะคะมันจะเป็นเหมือนสายกุญแจเนาะ ประมาณนี้นะคะพี่น้อง แล้วเราก็จะได้เชือกที่แน่นหนาถาวรนะคะ เชือกลากจูง น้องหมานะคะ โอเคค่ะ15 เมตรพอแล้วนะคะ แน่นเลยค่ะ อาจจะดูไม่สวยไม่เป็นไรนะคะ เราทำไว้ใช้ไม่ได้ทำไว้โชว์ เป็นยังไงบ้างล่ะคะพี่น้องทำกันไม่ยากเลยนะคะ และก็ราคาประหยัดด้วยค่ะข้าวของเครื่องใช้ที่เรามีนะคะเราก็มาประดิษฐ์ ทำเป็นของใหม่ใช้นะคะ ราคาถ้าซื้อที่ร้าน สัตว์เลี้ยงนะคะก็จะ อยู่ร่วม1,000 บาทได้นะคะแต่ว่า อันนี้เรามาประดิษฐ์เองนะคะราคารวมๆแล้วก็200 บาทประมาณนี้นะคะตีเป็นเงินไทยให้เลยนะคะพี่น้อง ขอบคุณที่รับชมนะคะพบกันใหม่คลิปหน้าโชคดีมีความสุขทุกท่านจ้าสวัสดีค่ะ